ตามที่เพิ่นได้ประกาศไว้นั่นล่ะครับ ทนายผู้ใหญ่บ้าน เราก็ฟ้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวสิเอาข่าวมาฝากพี่ต้อนน้องครับ ล่าสุดศาลประทับรับฟ้องแล้วนะครับ อยู่ที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดยโสธรนะครับ เพิ่นนัดพิจารณาเนาะครับ วันที่ 10 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 นะครับ เวลา 9 นาฬิกา นี่คือ ความคืบหน้าที่ทนายนะครับเพิ่นได้แจ้งไว้ พ่อที่ดีนะครับ คือพ่อที่ฮักลูก และกระทำเพื่อลูก ให้ถูกต้อง ตามความเป็นจริง และก็กฎหมาย มันก็ดีแล้วเด้ครับเฮ็ดแบบนี้ มันผู้ใดสิอยากเฮ็ดแบบนั้นครับ บางคนเด้อ บ่ได้คิดแบบนี้จักเม็ดครับ มีลูกบ่ครับ จักสิแม่นลูกกูหรือบ่ลูกกูแล้ว มันเป็นแบบนี้ครับ บ่อยากยอมรับว่าเป็นลูกตัวเจ้าของก็เยอะแยะครับ อันนี้ มีแต่อยากให้เป็นลูกเจ้าของ อยากให้มีสิทธิ์ ถูกต้องตามกฎหมาย อยากให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเจ้าของหามา แปลกคือกันล่ะครับ เพิ่งเคยเจอครับ หรือพี่น้อง FC พ้อล่ะไปครับ ว่ามีคนเฮ็ดแบบนี้หลายอยู่บ่ ผมก็บ่ค่อยเห็นนะครับ เห็นแต่อย่างผมที่ว่ามานั่นล่ะ เขาบ่อยากยอมรับว่าเป็นลูก เยอะแยะครับ วัยรุ่นนี่บ่ โอ้ย ไปแล้วไปวางไข่ทั่วทีปก็ว่าแล้ว จักแม่นลูกผู้ใดว่าไปเรื่อยแล้วครับ แต่บ่เข้าใจคือกันนะครับ เป็นหยังคือ ดึงดันอยู่ครับ สิบ่อยาก ให้ผู้ใหญ่บ้านนั่นเป็นพ่อบ่ครับ มันแปลกบ่ครับ เป็นหยังคือคิดจั่งซั้นครับ ทั้งที่อยู่นำกันมา จนพอแรงแล้ว ก็สิรู้กันตั่วครับ สิทธิ์อิหยังต่างต่างเนี่ย ลูกมันก็พึงสมควรสิได้รับครับ แล้วผู้ใหญ่บ้าน เลาก็ เฮ็ดให้ครับ ตั้งใจพร้อม เป็นหยัง สิเอาชนะหรือความสะใจ แค่นั้นหรือ อันนี้คือบ่รู้นะครับว่าเพิ่นคิดอิหยังกันแน่ หรือผู้ใดรู้ว่า เพิ่นคิดอิหยัง เว้าแบบนี้ไป เดี๋ยวก็สิมี FC ทางนั้นนะครับ เพิ่นก็สิมาว่าอีกคือเก่า แต่ก็บ่เป็นหยังครับ ก็เฮ็ดไปแบบนี้ล่ะครับ โพสต์ก็เรื่องจริงครับ ทนายเพิ่นก็เอามาเว้าจริงๆ ก็มาอ่านตามเพิ่นนั่นล่ะครับว่า ส่วนคอมเมนต์บางคอมเมนต์ก็มี น่าสนใจก็มีครับ แต่ว่าก็เอามาบ้าง หรือบ่ได้เอามาบ้าง หรือมีคนส่งข้อมูลมาให้บ้าง มันหลายแนวครับ คนข้างในนั่น เพิ่นก็อยากเว้าอยากเว้าเดะครับ แต่เพิ่นเว้าบ่ได้ ก็สิส่งตัวแทนมาเว้า มึงมาซนแทนกูแหน่ กูสิเงียบต่อไปนี้ กูสิบ่เว้า ถ้าเว้าหยังก็สิว่ากูเป็นประเด็นไปเบิด มันก็เป็นจั่งซั้นล่ะครับ เว้ามาถ้าเว้าถูกมันก็บ่มีผู้ใดว่าดอก แต่ถ้าเว้าผิดน่ะ คนก็เว้ากลับแหน่เนาะครับเนาะ จักผิดจักถูกล่ะ บางเทื่อตัวเจ้าของอารมณ์โมโหฉุนเฉียวมันก็มีเนาะครับ มันก็เว้าในสิ่งที่บ่สมควรเว้านั่นล่ะครับ บางเทื่อคิดบ่ออก คิดบ่ถึงว่ามันสิเว้าแบบนี้ได้บ่ แม่นเว้าหยังก็ตามเดะ ความจริงมันก็คือความจริงนั่นล่ะครับ บ่ต้องไปบิดเบือน ลูกผู้ใหญ่บ้านก็เป็นลูกผู้ใหญ่บ้านเนาะครับ สิให้เป็นลูกผู้ใดล่ะครับ เลารับรองบุตรก็สิเป็นหยัง ก็สิยากแท้บ่ ก็ย้านแต่เลาเอาไปถ่ายเฮ็ดคอนเทนต์นั่นบ่ ก็สิฮ้อนไปเบิดซั้นบ่ครับ เลาก็เฮ็ดน่ะตามหน้าที่ของเลาคือเก่าล่ะครับ พ่อทำหน้าที่ของพ่อนะครับ เฮ็ดให้ดีที่สุดนะครับ เรื่องนี้เนี่ยผมเห็นแล้วว่าอาจสิว่าผู้ใหญ่บ้านสิพาลูกไปเที่ยว10มื้อนี่เอ้า อาจสิเป็นประเด็นนี้ให้เกิดปัญหาว่าอาจสิบ่อยากให้ไปนำ สิเอาแต่ตัวเจ้าของเป็นคนเลี้ยงบาดนี้ นี่แหละครับ ก็สิว่าผู้ใหญ่บ้านบ่เลี้ยง มีแต่ญาติตัวเจ้าของเป็นคนเลี้ยง อ้าว นั่นล่ะครับ มันคิดไปได้เบิด นั่นล่ะครับ ซุอย่างซุแนวนั่นล่ะ ณ ตอนนี้มันแตกสานะโมกันแล้วเนาะ เฮ็ดจั่งใดก็บ่จะแทบอยากให้เขาไปย่ามกายอยู่แถวบ้านนั่นล่ะครับ คนจั่งซี้เป็นจั่งซี้อยู่แล้วครับ พี่น้องก็เห็นตั้งแต่โดนๆพู้นตั่ว คลิปที่มันเคยเกิดขึ้นต่างๆนี่ แต่ญาติพี่น้องแท้ๆเพิ่นก็ยังเถียงกันเรื่องที่ดินนั่นครับ มันแฮงครับ ได้ไลฟ์สดได้ว่ากันอยู่นั่นเด้ครับ จนได้เฮ็ดกำแพงอ้อมนั่นนะครับ นี่นะครับ ขนาดสายเลือดกันนั่นนะครับ ก็ยังเถียงกัน มันบ่ยอมกันนะครับ เงินคำกำแก้วมูลมังสังขยานี่ ไผก็สิอยากได้ตั่ว ต่างคนต่างเที่ยก็เกิดความโลภขึ้นมา มันก็ยอมบ่ได้นะ จักอิหยังแล้วครับ เพราะมันอยากได้ด้วยกันทั้งหมดนั่นล่ะครับ แล้วก็บ่มีผู้ใดอยากเสียของเจ้าของไปดอกครับ นั่นล่ะ มันก็เลยยากกัน พี่น้องก็คงสิเห็นดอกครับ คลิปจนถือว่ามาแรงอีหลีครับ ไลฟ์สดเนาะ โอ้ สั่วสิผ่านมาได้เด้ มันก็บ่ธรรมดานั่นนะครับ แล้วเรื่องจั่งซี้สิยอมได้บ่ครับ บางเทื่อมันมีอีโก้นะครับ แล้วก็ศักดิ์ศรีค้ำคออยู่ มันเฮ็ดให้โตเจ้าของนั่นบ่ยอม ยิ่งคนใกล้ๆ มันมีคำยุคำเว้าคำว่าอยู่นั่น มันยอมบ่ได้ดอกครับ นั่นล่ะ มันก็เลยยาก เฮ็ดหยังก็ยากไปเบิดล่ะครับตอนนี้ ถ้าผู้ใหญ่บ้านลาวสิไปเกี่ยวทางนั้น โอ้ย ยากเบิดครับ ต้องแบ่งให้หมดครับ บ่ต้องจ่งไว้ เกิบคู่เดียวก็แบ่งครับ บ่ต้องเอาไว้ล่ะครับ อย่าสะให้มันได้เป็นเรื่องที่คาราคาซังต่อไปครับ เอาให้มันจบ ให้มันเด็ดขาดครับ FC ก็รอให้กำลังใจเยอะแยะ แม้อีกบางส่วนเชิดชูอีกคน เอาเชิดไปครับ หยังบ่หยังสังคมฮู้ดีครับ อยากเชิด อยากเฮ็ด อยากหยังก็ว่ากันไปครับ แล้วแต่ความมัก บ่ต้องมาบังคับให้คิดตามครับ มีสมองปัญญาคือกัน คิดได้ครับ บ่ต้องมาบอกว่าคนคิดแบบนี้แล้ว คนต้องกินหญ้า มันบ่มีดอกครับ นั่นคือความคิดที่ต่ำครับ คิดเอาเองก็แล้วกันครับ